ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2557 รายการที่นี่ที่นาแกขอนำเสนอ ประเพณีวิถีชีวิตหรือวัฒนธรรม
เอาห่อมันพอไป
เป็นวิถีชีวิตมากกว่าของคนในท้องถิ่นอำเภอนาแก หมู่บ้านโพนตูม จอมศรีจำปาสีจำปาทอง มีผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายนี่เคี้ยวหมากกันมาตั้งแต่เกิดมาคุณแม่ผมก็เคี้ยวหมาก แต่ผมเคี้ยวหมากไม่เป็น ดูดบุหรี่ก็ไม่เป็น แต่ผมก็เลยอยากจะนำเสนอว่าการเคี้ยวหมากนะมันเป็นประเพณีที่วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้าน ผมเลยอยากจะมาสัมภาษณ์มาถ่ายหนังอันนี้ไว้ เพราะเท่าที่ทราบมาในโลกนี้ยังไม่มีการทำเรื่องการเคี้ยวหมากเลย ก็เลยอยากมาถาม ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้ออันเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน อันนี้คุณยายอย่างครับ
ยายชุง
ยายทรงอันนี้เด้
ยายเย็น
ยายเย็น อันนี้เด้
ยายไก่
ยายไก่อันนี้เด้คุณยายอย่างครับ
ยายรอบ
ยายรอบ อันนี้เด้
ยายทำ
ยายทำอันนี้ยายหยังหันมา ยายแม่มอันนี้นะอันนี้เด้ยายหยังยายเอ
อันนี้ยายสุบิน
ยายสุบิน
ยายอุ่นเลิน
ยายอุเลินอันนั้นเด้ ยายตุ๋ยเนาะนอกนั้นกับพี่น้องอันเคี้ยวหมากบ้างไม่เคี้ยวหมากบ้าง อันนี้ก็ได้ แต่ว่าในอนาคตก็จะเคี้ยวหมากการเคี้ยวหมากแค้วยังเหลืออยู่บ่ครับ
บ่ได้เหลือแล้วบ้านกระต่ำไง
บ่ว่าอันแค้วในปากนี่ยัง
ยังอยู่
นั่นเพราะว่า
ออกแล้วสามซี่
การเคี้ยวหมากนี่ทำให้รักษารากฟัน แมงไม่กินฟันอย่างผมเนี่ยไม่เคี้ยวหมากนะฟันไปแล้วหลายซี่ ผมก็เลยสงสัยว่าการรักษาฟันนี่คือการเคี้ยวหมากใช่หรือไม่ เอ้าเดี๋ยวถ้าถามเจ้าก่อนยายอันอย่างนี้อุปกรณ์การเคี้ยวหมากนะ
เบิ่งเบิ่ง
เอามาให้เบิ้งก่อนเอามาให้เบิ้งก่อน
แกงคูน
เดี๋ยวเอาออกมาไหมเอา
ก็ตำเคี้ยวโคก
เอาอันนี้นะโคกไอ้เสือซากมันนะโอ้นี่โคก อันนี้ซากเนาะเทศเล็กๆซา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 
แกงคูน
แกงคูนนี่แกงคูนแกงคูนคือกกแกงคูนเท่านี้เนาะ
กกแกง
แปลว่ามาเอาผ้ามาฟัน ให้มันน้อยแน่ใหญ่ๆหลาย แสดงว่าแกงคูนนี่มดย้อนยายนี่แหละเนาะ
แล้วบ้านนี้
แล้วก็ไม่
มาใจ
เอามากใส่
เออผู้ใจกระตำมาไง
เอา ผู้ได้ใส่ปูนอยู่
ปูนน่ะ
อาศัยคือโบมาเปิดให้เบิ้ง
เอ๊ะไงไง
โอ้นี่ปูนเนาะ
ปูนไงเต็ม
แล้วใส่ลงนี้อะไรเห็นได้ป่ะนี่
ใช่ มาบ้านกระต
ตำโอ้นี่คือตำอ่ะก็คือฟงกระชะขยะออก
โอ้ปูนมาหาว
ตำมันนี่
เอาบอกกันกระสุมมาไหม
โอ้อันนี้เรียกว่าตำหมาก
ตำมา
เป็นยังคือบ่ใส่ปากเคี้ยวเลย
เจ็บฟัน
โอ้แปลว่าแค่บ่อยากดี
บ่จะดีเก๋ละเท่าแล้ว
เออ
60แล้ว
ครับกระตำบัดนี้ อันถามคุณยายระหว่างตำนี้อันเคี้ยวหมากมาตั้งปีใดครับอายุซ้ำใด
โอ้ก็จะยัง จนว่า65แล้ว
ผู้หญิงสมัยนั้นมักเคี้ยวหมากบ่ครับ
มัก
ถ้าไผบ่เคี้ยวหมากปากแดงแล้วผู้บ่าวบ่มักจังซั่นบ่
กับบ่ได้เว้าเอาแต่ผู้จักแขว
คือบ่ได้แปลว่าแค้วทุกคนบ่
ผู้แขวกับแขวผู้บ่แขวก็มี
มีผู้ส่วนแค้วตำบิดบ่ครับ
พอแม่ผ้าแข
โอ
ว
้
แล้วแขวน้ำพอน้ำแม
แล้วแค้วอันแค้วมาตะบิดแล้วเป็นอะไร
่ ก็แนวนี้คือแซ่บคือแนวนี้
มันบ่ปูนกัดปากบ่ยาย
กับทุกกับบ่ใช่หลายปูนก็ได้เฮาใส่น้อย
เมามากอยู่บ่
ๆยกมือยังน้อยจะเมาเดี๋ยวนี้จะบ่เมาแล้ว
การเมาคือเมาเหล้าอยู่บ่
มันสิหอนหู
ฮ้อนหูหน้าแดงบ่
หน้าแดง
แล้วได้เมาตกคันหน้าอยู่บ่
ก็บ่ตกมันก็เข้ากันหนัง
โอ้เมานี่เมาเฮ้ออ้อบอกคัน
เมาเฮ้ออ้อแล้วเขาก็ไปช่วยหน้าช่วยตาแล้วก็ดี
บ่ได้เซเนอเซโตแล้ววะ
เสเฮอขันหน้าแล้ว
โอเซ
กันไปดำหน้าก็เสเฮอขันหน้า
ตกคันหน้าเลยคันเมา
ไปหนังขันหน้าไป
บ่เมาจนได้นั่งคันหน้าผม
มันเห่ออ้อมันเหมยแล้ว
อ๋อ คันขาวอย่างตายออกมาเถอะ
อย่างนั้นล่ะ
เมามากเมามากเป็นแนวนี้เนาะ
ทำพิธี
อันบัดนี้ต่ำแล้วบัดนี้แล้วยัง
แล้วก็ญาติกับปาดละแม่
โอ้
เพราะอะไร
ยัง
แล้วละแม่
เพราะอะไรทำไมถึงเป็นสีแดง
มันก็ดีครับ
ยายมันเป็นหยัง
อ้าวก็ใช้ปูนกับปูแล้วมันก็แดงแหละ
คือปกติเมื่อกี้นี่ยังบ่แดงมันนี่รถใส่มากใส่ภูก็รถต่ำพอ
ใช่ปูนแหละ
ใส่ปูนเนาะแล้วเป็น มันสีแดง
มาตำแล้วมันก็แดง
มันสีแดงเองบ่
ตำไปแล้วมันก็แดงแหละ
แล้วเฮ็ดได้เด้อต่อบัดนี้
บ้านก็แขวเกี่ยวปะอะไรอะควักเกี่ยวปะเอาเกี่ยวปะแม่ไก่ฮะ
อันนี้ก็
ควักขึ้นมาบัด ช้าๆเนี่ยเป็นหยัง เอาออกมาไหม ได้เลย
ไปเลยโอ้โหแล้วบางน้ำหมักที่โซ่เลยนี่
เอาออกมาไหม
ว่าก็บอก
ตัดซะก่อนตัด
ก่อน
ค่ายหนังช้าๆในเฮ็ดตาม
โอ้ย
แค่ได้เป็นนางเอกหนังเธอเดียวกันเลย ปกติเนี่ยเขาจ่ายค่าตู่ดาราได้ นี่เอาไหมตักซาๆเอาไหมเด้อ 1 2 3เอาบัดนี้ตักเป็นมีเนาะ
เอาไหม
ตักให้พวกคำให้สามารถคือเป็นสีแดงบัดนี้โอ้อย่าเผา ให้เขาเบิ้งสักคนนี่
อ้าวเสื้อกองไป
มันโอ้เนี่ยมันเป็นสีแดง
เป็นสีแดงแล้วก็
แล้วละบัดแล้วละค่อยๆเอาเข้าปะบ่
จะ
อย่าเผาแม่เผาไปใช้เดี๋ยวนี้เอา ยันหมู่ญาติบ่เดี๋ยวนี้ แล้ว อ้ำแล้วบัดนี้เอาอีกคำหนึ่งเด้ออ้ำเด้ออ้ำ เบิ่ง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 
มันเบ็ดแล้วมันยังเบิ่งเลย
บ่เบิ่งนี่การ บ่ให้ติดเลยโคกนี่นะป้าตุปัดผู้บ่าวผู้สาวป้อนเธอสิจ๊ะ น้ำตาลน้อยแต่ออก ถามยายว่าแค้วเนี่ยเป็นไงมันเผ็ดมันฮ้อนบ่หรือเนี่ยใดจังแค้ว
ก็บ่เผ็ดบ่หอนเลย
มาลาอยู่เลยไหม
ก็ไปย่ำไปเฮ็ดหยัง
คือเด็กกับอาจารย์สูบยา
ผมเป็นไง
มันก็คืออาจารย์สูบยาแล้ว
ย่ำไปแล้ว
เวลามันอยากกินอยากแค้วนะ
มันสั่นขึ้น
บ่สั่น มันอยากแค้ว
มันสมปาก
ชมปะชมคอนะ
แปลว่าติด
ติดคือติด
ไปหากินไปหาอยู่หากินนี่ลืมห่อเข้านี่
ไปบ่เป็นหยัง
บ่กลับไปเอาคันลืมห่อมาต้องกลับมาเอา
ต้องกลับมาแปลว่าฉันละลงแดงตาย
ลงแดง
โอ้ บ่ได้แข็ง
มันบ่แม่นปาดติดยาบ้าผมว่า
โยมมันก็คิดเป็นน้อง
ฮะ
เป็นน้อง
ปาดน้องยาบ้าผมว่าเขาคือบ่จับซะ
น้อง
จับคนกินมานี่โยเอาผู้เฒ่าไปขัง
บ่มีคุกไส้
อ๋อตกถ้าบ่ได้ ถามว่าอัตราการแค้วมากนี่มือหนึ่งจะคำ
โอ้สิบ
ฮะ
สิบ
10 คำ แกงพูดดับเมดโลกนี่สองผู้นี่ได้เอามาจากใส
ผู้เอา
ผู้เอาบ่
ผู้อยู่ในเฮือนไง
อันนี้ห้องผู้เหลืองบ่
ผู้เหลืองอ่ะ
โอ้
อันนี้ผู้ดิบ
อันนี้ผู้ดิบมันต่างกันเนี่ยเลย
แถวบ่แดงมันบ่แซ่บบ่แซ่บซ้ำผู้เหลือง
บัดผู้สาวที่แต่ปักผู้สาวอ้อๆปักคือขักผู้สาวเท่าคือบ่ขัก
มันบ่คือกัน
บ่คือเนาะ
บ่คือแล้ว
แล้ว พอดีพอได้ขนมพัน มะนี่เด้สยายมะ
มะกระปูเอา
อันมะนี่กินนะเด้อเฮ็ดได้เลยเอา
ตัดคนมา
ถ้าให้เบิ่งเด้อเอาเฮ็ดซาซาใจเย็นๆเธอเอ้ย โอ้ยแค่ได้ลูกสาวก็จะบอกกล้ามาคุยแต่เฮ็ดหยังก็ไหวโพด
การแม่การจากเหลว
การ
อันนี้ห้องหยังอันนี้
เก่งคนมั้ย
เกณฑ์ก้น
เก่งอ้อยก็มาโลกา
ลอกกาบคือบ่เอามดหน่อยเลย
มันก็เมาเลยไหม
คันย้ายแถวไง
สไตล์ของเธอเนี่ยย่าย
ของย้ายไง
อย่าโลภ
เงินไง
กีบหนึ่งแล้วเห็นได้ไร
ก็มาต่ำคือโคกกันบอกต่ำก็ยัดเข้า
เอามัดป้าดิ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้นะ
อันนั้น
เข้าป้าเธอเดียวดีนะ
เดียวนะ
เข้าป้านี่นะ
อยากรู้ว่าเป็นรสชาติยังไง
อยากลองเบิ่งแต่อันนี้มันก็จะหัดหูข้อตายเนี่ย
เด็ก
เข้าเมาได้เข้า
พั
กบอก มันก็อ่อนแหละยัง
มันคืออ่อนเนาะ แต่นี่เราบักใหญ่ว่าคือ โย่ย่ายเนี่ยบ่ได้กิน
แต้มผู้ให้เพื่อนแน่
หากระโถนมาเนี่ยกระโถน แต้มมาแล้วแต้มมาหมดรู้ป่ะเนี่ย อันแก้วมะน้ำมันน้ำมะคืออ้อหลายจ้ะ
อ๋อยกยำ
พูดทิมบ่
เขาคืนเด้อเมาเลย
ถ้าคืนน่ะเมา เอาไปข้ามนึ่งแล้วเมาละ
ยานี่ยา
นี่
ยำรส
ให้ผม
ยาใช่อันเส้นเคล
บ่น้อยๆหนึ่ง
ใช่รถ
เอานี่ละก็หมอ
เมาเราเขียวข้าวโพด
เอายาใช่
ยำรสยำเหมือนกันแหละ
เส้นเคล
ใส่เพชรเคียวเนี่ยยา
ใช่รถใช่อี
แกงพูดหมดแล้วล่ะเฮ้ย
ใช่อีนี่แม่
เน็บแค่เพชรไหวคือของยายไง
เน็บได้ไหน
แคว
แกงคูน
เอาใส่
แกงคูน
บ่ได้ต่ำเธอเนาะ
แกอันนี้เน็บอันนี้บ่
เออ
แล้วไปถุยเลยไปต้มอ้อ
คักบ่ยำน่ะ หาไปยำแม่นสังจะบ่คักน่ะ
อันนี้กะไม้มัน
ยายมาคืนนี้ไงมาคิวนะคิวบ่แล้วก็คือยายอยากเขียวมา คืนนี้
เอากระดาษทิชชู่มันละกว่า
มันก็ไปเขียวเดี๋ยวดึงขึ้นมาก็เช็คดู
กระทูนนี่ว่ากระทูน
เอามาเอามา
เออเอากระโทนมา
มีแต่น้ำแตะอยู่กากกาก
แล้วนะเนี่ยยำแถวมา
โน่นนี่ท่าเลยแค่ที่โชว์ประจำบ่มีน้ำบ่มีน้ำแดงมาก
เอาโน่นอีมันไม่
ใช่โชค
ไม่ใช่เสน่ห์กันมั้ง
ใช่
แล้วมามากผู้ดาวเรือน้อยนี่
กระทูน โอ้
กระโถนก็ต้องมีนู่นพายบอกโอ้ยมาแม่ไม่หยังอันนี้ เอามาเฮ็ดหยัง เป็นหยังต้องใส่กับมะพร้าวแห้ง
มันบ่มีเม็ดพายเราอันนี้มาใส่แล้วต้มน้ำลายใส่น้ำมะใส่
มันสิบกระเด็นบอก
บ่
ชมงูหัน
ก็แนวนั้นแล้ว
เยอะคือแล้ว
ฮะต้มมาเป็นแม่เพิ่นอันค่ายกองอ่ะ
ทำไมมันข้าวเปล่า
อ้าวห้า
ถ้ามันแดงแล้วแปลว่าหยัง
ยังสิได้อยู่
หน้าแดงบ่
สาวกับน้อยเลยนะคะ
โมเมนต์เมามะเลยบอก
เมาแล้ว
หน้าก็แดงหูก็แดง
บักใหญ่
อาการเดี๋ยวนี้คือรู้สึกว่า
เมามากตึง
ตัวเบา หน้าแดงร้อนหน้าตา แล้วก็รู้สึกลมอยากออกหู สงสัยเมาแล้วนี่เนาะ
โอ้เมาแล้วหูกระเด็น
ไม่แบบยายคือยายอย่างเหรอ ผมคือเห็นหน้าตาคือวัยรุ่นนะ คือดาราหนัง มันคือผู้สาวน้อยนะ
เอาจ่าลูน้อยเลย
มันไม่เมาเนาะ
ปิดเบรกเรื่องการกินหมาก
เอ้าพี่น้องครับ
แล้วบ่
ค่ายมานี่ ค่ายออก
เขาเจ๋ง
ผู้ใดจะมาเอาข้าวหมากนี่ไปห่อ
กอบ
พุกเสกแล้วนะนี่นะ
ใส่กรอบโลด
พี่น้องครับ การเคี้ยวหมากกินหมากนี่ก็ ผ่านการทดสอบดูแล้วปรากฏว่าร้อนหน้าร้อนตาขึ้นมาทีนี้แล้วก็แดงผมเข้าใจว่าผมจะเมาหมากเหงื่อก็อยากออกเลยผม หาน้ำไม่พูดเนี่ยเด้อเนี่ย สงสัยการกินหมากนี่ก็ มันเป็นอย่างนี้แหละกินแล้วก็ทำให้เกิดความสงสัยมันอาจจะมีสารบางอย่างทำให้เราติดใจก็ได้ทดสอบแล้วท่านก็มาทดสอบกินหมากครับ คุณยาย ยายรอบยายหยัง
ยายทำ
ยายรอบยายทำและพี่น้องอยู่บ้านโพนตูมบ้านจำปาทองบ่เหรอ
จ้า
บ้านอย่างแน่บ้านเรา บ้านโพนตูมจำปาสีจำปาทองถ้าสงสัยวิธีกินหมากให้มาหาด็อกเตอร์เคี้ยวหมากทั้งหลายอยู่ที่ทั้งหมด ผ่านการกินแกงคูนมาแล้วมดป้าหนึ่งแล้ว
เอาของป้ามานี่
เอาขอจบลาแต่เพียงแค่นี้ส่วนข้าวหมากนี่ผู้ใดจะเอาไปแทนคอก็มาเอาเด้อ
เอาไปใส่กรอบโลด
เอาขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้ชมหน่อย หน้าแดงคือว่าเดี๋ยว
บ้วนปากบ้วนปาก
อยากวิ่งวิ่งเลย มันที่โมเสโตจะบ่คืน
อยากได้ผู้สาว
นี่แหละผู้สาว